สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปเที่ยวที่เชียงราย กองทัพต้องเดินในท้องเติมพลังกันก่อนค่ะ อ่าคนขับยังไม่ตื่นนะคะ เสริมสวยสักหน่อย และแล้วเราก็มาถึงจุดหมายแรก อาคาฟาร์มวิวค่ะ จะบอกว่าเมื่อกี้แอบหาไม่เจอแล้วก็ขับรถเลยไปด้วยนะคะ ไปจ้า ไปจ้า ก่อนอื่นเราต้องมาซื้อบัตรก่อนนะคะ ค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยบาท แต่ว่าสามารถนำไปแลกเครื่องดื่มในร้านได้ค่ะ พอเข้ามาถึงบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ดีไหม เราว่าดีนะ ป่าไปหาน้องแกะกันจ้า ทางร้านก็จะมีอาหารสำหรับน้องแกะไว้ขายด้วยนะคะ ในราคาตะกร้าละสามสิบบาท เราก็สามารถซื้อมาให้น้องๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ที่นี่ก็คือเราจะเห็นวิวแบบสามร้อยหกสิบองศากันเลยนะคะ เนี่ย ดอยช้างก็คือสวยมาก อยากให้ทุกคนได้ไปนะคะ เราเดินทางจากเชียงใหม่ รถยนต์ส่วนตัวก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆเองค่ะ พอได้รูปจนพอใจแล้วก็นำบัตรเมื่อกี้นะคะ มาแลกเครื่องดื่ม ดื่มให้หายเหนื่อยกันหน่อยนะคะ ไปที่ต่อไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ร้าน The Cloud ค่ะ ที่นี่บรรยากาศดีทุกร้านเลยนะคะ เอาจริงไหมนึกว่าอยู่เกาหลี <laughs> แล้วก็ไปกันต่อที่ร้าน Miyo ค่ะ คืออากาศดีมาก ลมเย็นมากๆ วิวก็ดีมากๆเลยนะคะ ในขณะที่เรากำลังถ่ายรูปสนุกสนานนะคะ ก็มีคนบางคนทำงานอยู่นะคะ อ่า แล้วก็มาต่อกันที่ร้าน Abonzo นะคะ ตอนนี้เขาทำร้านใหม่นะคะ ย้ายขึ้นมาอยู่ด้านบนของร้านเดิมนะคะ จะบอกว่าบรรยากาศดีกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ ตอนแรกที่แพลนไว้ก็ไม่ได้จะแวะร้านเยอะขนาดนี้นะคะ แต่สามีเราบอกว่าไหนๆก็มาแล้วขอแวะเก็บเอกสารหน่อย ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะคะ แวะมันทุกร้านไปเลยจ้า ตอนนี้เรากำลังลงจากดอยช้างจะเข้าไปในตัวเมืองเชียงรายนะคะ เราก็จะต้องผ่านทางข้ามน้ำแบบนี้นะคะ แวะกินข้าวแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็มาถึงจุดหมายสุดท้ายสิงห์ปาร์คค่ะ วันนี้เราเช่ารถกอล์ฟขับไปกันเองนะคะ ถ้าสำหรับสี่คนก็จะอยู่ที่คันละ หนึ่งพัน บาทต่อสองชั่วโมงนะคะ ยังไม่รวมค่าเข้าอีกคนละห้าสิบบาทนะคะ อ่า มันก็จะได้บรรยากาศประมาณนี้ ข้อดีของการเช่ารถกอล์ฟหรือว่าจักรยานส่วนตัวมานะคะ ก็คือเราสามารถจะแวะจอดตรงไหนก็ได้ จะไปจากตรงนั้นเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ อ่าว่าแล้วก็ขอจอดสักหน่อย นี่นะครับสารถีสุดหล่อของเราในวันนี้นะครับ โซนด้านในที่เราเข้ามานี้ไม่สามารถเอารถยนต์ส่วนตัวเข้ามาได้นะคะ อาจจะต้องเช่ารถกอล์ฟหรือว่านั่งรถรางหรือไม่ก็เช่าจักรยานเข้ามานะคะ ส่วนยางข้างทางก็แวะค่ะ อ่าแล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนฟาร์มนะคะ เหมาะกับการพาลูกๆ พาเด็กๆมาเที่ยวมากเลยนะคะ วันที่เราไปก็มีผู้ปกครองพาเด็กๆมาเยอะแยะเลยค่ะ แต่เราเหรอ เด็กโขงก็เที่ยวได้จ้า ไหนคาปิบาร่า เธอมันไม่ใช่ เธอมันนกกระจอกเทศ เนี่ยค่ะ ก็จะมีสัตว์ต่างๆให้เราได้ชมกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ นี่เราก็ได้จับม้าลายเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ขนน้องนุ่มมาก อันนี้น้องแพะแคระนะคะ น้องก็น่ารักมาก อยากมีไว้บ้านสักตัวเลยค่ะ นี่อีก เรานะ เห็นอะไรก็อยากเอาไปเลี้ยงไปหมด นอกจากนี้ก็ยังมีโซนที่เป็นพวกกีฬาสันทนาการเหมาะกับการมาเล่นช่วงเย็นๆบรรยากาศดีๆนะคะ แต่สำหรับเราผู้มีภารกิจเยอะนะคะ ก็เลยไม่สามารถอยู่เล่นต่อจนถึงช่วงเย็นได้ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคราวหน้ามาแวะใหม่ วันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอตัวกลับเชียงใหม่ก่อน ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย